เด็กชายเห็นคนไร้บ้านน่าสงสารให้เงินทั้งตัวที่มี สามสิบ กว่าบาท ก่อนเจอเซอร์ไพรส์ใหญ่ตอบแทนความดี วันนี้ข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปดูสื่อต่างประเทศกันค่ะ ซึ่งเขาบอกนะคะว่าแมตต์ บุสบิสชายผู้มั่งคั่งวัย สี่สิบสอง ปีจากรัฐลุยเซียนาในสหรัฐอเมริกาค่ะ เขาเล่านะคะว่าในช่วงเช้าตรู่ของวันหนึ่งเมื่อเดือนที่แล้วจู่ๆเสียงแจ้งเตือนเหตุเพลิงไหม้ในอาคารที่เขาพักอาศัยอยู่ก็ดังขึ้น เขารีบร้อนออกจากบ้านทั้งชุดนอน และเมื่อทราบว่าเป็นสัญญาณเตือนที่ผิดพลาด เขาจึงตัดสินใจตรงไปที่ร้านกาแฟเลยนะคะ ขณะที่เขากำลังรอกาแฟอยู่นั้น เขาก็นึกขึ้นได้ว่าเขายังไม่ได้สวดมนต์ตอนเช้า จึงเดินไปที่มุมด้านนอกของร้าน และยืนสวดมนต์ เมื่อเขาลืมตาขึ้นมานะคะ เขาก็เห็นเคลวินเอลวิสจูเนียร์เด็กชายวัยเก้าขวบ ยืนอยู่ตรงหน้า พร้อมกับกำหมัดแน่น ในตอนแรกเขาคิดว่าเด็กชายต้องการจะทำร้ายเขาค่ะ ซึ่งไม่นานหลังจากนั้นนะคะ เอลลิสก็ยื่นเงิน หนึ่ง ดอลลาร์สหรัฐ หรือก็ประมาณ สามสิบหก บาทค่ะ แล้วก็บอกว่าถ้าคุณเป็นคนไร้บ้าน ผมมีเงิน หนึ่ง ดอลลาร์ เขายังบอกด้วยว่าเขาอยากช่วยเหลือคนไร้บ้านมาโดยตลอดหลังจากให้เงินแล้วเด็กชายยังพูดว่าในที่สุดผมก็มีโอกาส แล้วหลังจากนั้นพวกเขาก็พูดคุยกันนะคะ เอลลิสบอกกับบุชบิทว่าเงินหนึ่งดอลลาร์นั้นเป็นรางวัลสำหรับผลการเรียนที่ดีของเขาค่ะ ซึ่งก็ทำให้บุชบิสยิ่งซาบซึ้งใจ บุชบิสชวนเอลลิสไปรับประทานอาหารในร้านนะคะ และยังติดต่อกับพ่อของเด็กและทั้งสองคนซึ่งอายุห่างกัน สามสิบสาม ปี พวกเขาก็กลายมาเป็นเพื่อนกันค่ะบุชบิสบอกว่าเงินหนึ่งดอลลาร์ที่เด็กชายมอบให้ทำให้เขารู้สึกร่ำรวยมากขึ้นกว่าเดิม ผมไม่ได้ศรัทธาในตัวมนุษย์มาเป็นเวลานานแล้ว เขาเชื่อว่าถ้าคนรุ่นราวคราวเดียวกันกับเอลลิส เต็มใจที่จะให้เหมือนกับเอลลิส พวกเขาจะสามารถรับความสุขได้มากขึ้น ความรู้สึกที่มีต่อโลกจะเปลี่ยนไป ในความเป็นจริงนะคะ บุตบิส เริ่มต้นจากการประดิษฐ์ผลิตภัณฑ์สำหรับล่าสัตว์ และก่อตั้งแบรนด์ Wild Game Innovations บริษัทจัดหาอุปกรณ์เดินป่า อุปกรณ์ดึงดูดสัตว์ป่า เครื่องให้อาหารสัตว์ป่า และอุปกรณ์ล่าสัตว์อื่นๆให้กับนักล่านะคะ ต่อมาเขาได้ร่วมก่อตั้งและขายผลิตภัณฑ์สำหรับกิจกรรมกลางแจ้ง มูลค่าหลายร้อยล้านดอลลาร์ ร่วมกับหุ้นส่วนของเขาค่ะ และเขาก็ยังเป็นเจ้าของร้านขายเครื่องกีฬา Buck Feather อีกด้วย แม้ว่าเอลลิสจะไม่ได้ทำความดีเพื่อหวังผลตอบแทนนะคะ แต่บุสบิสก็ตัดสินใจเชิญเอลลิสไปที่ร้านขายเครื่องกีฬาของเขาค่ะ เพื่อตอบแทนความดี แล้วให้เวลาเด็กชาย สี่สิบ วินาทีในการเลือกของขวัญด้วยนะคะ นอกเหนือจากการเลือกเสื้อผ้าแล้ว เด็กชายยังเลือกจักรยานมูลค่า สองพัน ดอลลาร์สหรัฐ หรือก็ประมาณ เจ็ดหมื่นสามพัน บาทค่ะ เอลลิสรู้สึกขอบคุณสำหรับรางวัลดังกล่าว และเขาก็บอกว่ามันเยี่ยมมาก แต่ก็เห็นได้ชัดเจนว่านี่ไม่ใช่สิ่งที่เขาต้องการอย่างแน่นอน เอลลิสกล่าวว่าเขามีความสุขเพราะได้ช่วยเหลือใครสักคน และถ้าคุณให้คุณก็จะยิ่งได้ ขอขอบคุณข้อมูลจาก sanook ขอบคุณค่ะ